ใครอ่ะ
เครื่องบิน
ใครอยู่ในกระจกนะ
เครื่องบินไง
ดูสิ ใครอยู่ในกระจก
เครื่องบินไง
ไหน
อยู่นี่ไง
ไหน
อยู่นี่ไง
ไหนใครอยู่ในกระจก เออ ใครอยู่ในกระจก ดูสิ คุยกันสิ คุยกันรู้เรื่องเปล่า <laughs> ใครอยู่ในกระจก เอ้น้ำลายเต็มกระจกแหวะ อีน้ำลายเต็มกระจกอี แหวะ เล่นสกปรกอะครับเล่นสกปรกนะ นี่น้ำลายเต็มกระจกเลยอือ ลบลบลบ เอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ด เอาผ้าเช็ดนี่ น้ำลายเลอะเทอะเนี่ย ไหนคุยอะไรกับกระจกหน่อยสิ เร็ว คุยกับกระจกหน่อย เล่นน้ำลายเล่นน้ำลายเออ ร้อนร้อนไหม ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนไปเปิดพัดลม มา มานี่มานี่ไปไหนไปไหน
โอ้ยโจ
ไปไหน
นี่ไง เนี่ยเปิดอันนี้เปิดเครื่องอันนี้
อ่ะ อ่ะ เต้นดิเต้นดิ เอาเอาเอาแตกแตกแตก
มันไม่ได้แดก นี่ดู โอ๊ะต่อไทยอ่ะ
<laughs> พับไง
ที่
พับไง
ฝาบุก ฝาก็อยู่ตรงนี้
ฮะ
ฝาก็อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้ไง
ไหนอ่ะ
ฝาก็อยู่ตรงนี้
อ่ะ อืม
เนี่ยตรงซ้ายขวายักขวายักซ้าย
น้องพับอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่อะมัน
อายุเท่าไหร่แล้ว
yes ได้พ่ออยู่ในนี้
ฮะอายุเท่าไหร่แล้ว
นี่ตัวอะไรอ่ะโอ้ยเดินแค่เหรอเนี่ย
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อชื่อพัน
ชื่อน้องพับ
ชื่อครับ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ ฮะ
ใช่
อายุเท่าไหร่ลูก
นี่นี่
อายุสามขวบ ครับ
M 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 S A G สิ
อายุสามขวบครับ
นี่หนูสวยมากสี่ขวบนี่
สามอยู่มันยังไม่สี่สามขวบ
สามขวบนี่เป็นตัวอะไร
อืม อืม
ทำนี้
ไหนตีลังกาให้ดูหน่อยสิ ตีลังกาเป็นหรือเปล่า เอาเร็ว
ดีตัวนี้แค่ด้วย
ไหนจระเข้ไหน
ตัวนี้แค่นี้เอง
ไหนมาดูใกล้ๆสิ ไหน
อยู่นี่ไง
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋อ แล้วนี่ไฟอะไรเนี่ยไฟอะไรเนี่ย เนี่ยไฟอะไร
ไฟ
เนี่ย
ใครอยู่ในนี้อ่ะ
เออ
ใครอยู่ในนี้อ่ะ
ใครอยู่ในนี้ ไหนกระจกวิเศษ
ใครอยู่ในนี้อ่ะ
จงบอกข้าเถิดใครหล่อเลิศในปัตตภี
ว้าว ว้าว ว้าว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 
อืม
ว้าว
เอา เอามาคุยกันก่อนสิ มาหันก้นให้ท่านผู้ชมได้ยังไงล่ะฮะ
ผู้ชม นี่เป็น bird
เอาเอาไอ เอาเอา เอา
บับบับบับ Here you go.
ชอบไหมเนี่ยชอบไหม ชอบไหมเนี่ย นะ
นี่หมุนได้อ่ะอันนี้หมุนได้
เออ มันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร
มันคือ
กระจก
กระจก
เอาไว้ทำอะไร
อาดีซบเอาไว้ทำเสื้อคำ
กระจกเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำงาน
เอาไว้แต่งหน้า
เอาไว้แต่งหน้า
กระจกของใคร
จบ
กระจกของใคร
ไม่รู้
ของมามี
ไม่รู้
ของมามี
ของ
อ่ะมาคุยกันก่อน
ของมามี่
เอาเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย เอาเต้นดีๆสิตั้งใจเต้นหน่อย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละโอ้เก่ง โอ้เก่ง อันนี้เขาเรียกท่าอะไรเนี่ย
ไม่อยู่ในใจ
เขาเรียกท่าอะไรเนี่ย
Excavator. Say excavator.
เออเออ เขาเรียกท่าอะไร
Excavator. ไม่อยู่ไง อันนี้มัน
เออ เขาเรียกท่าอะไร
excavator. Excavator ไง
อ่า ไอ้ของเล่น นั่นอะไรรถไถใช่ไหม
นี่ไถ
รถไถไว้ทำอะไร
ไว้ทำพร
เออเอาไว้ขุดดิน
ไว้สวดดิน
อืม แล้วหนูพับจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่ ฮะ
ไม่รู้สิ
เออ
นี่เนี่ย
อยากไปไหม
เนี่ยมีแอปพลิเคชันด้วยอ่ะ
เออแล้วมีอะไรอีก
มีช้างมีกับ
โรงเรียนมีช้างด้วย ใช่เหรอ
ใช่
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เนี่ยแต่ผีจะมี
โรงเรียนจะมีช้างได้ยังไง โรงเรียนก็ต้องมีครูสิ
ยัง
แล้วก็มีเพื่อนใช่ไหม
ก็มีช้างก็มี
โอ้ช้างก็ต้องอยู่สวนสัตว์สิ ใช่ไหม
ใช่
เออ
ส่วนเส้นมันอยู่ไหนอ่ะ
ไปโรงเรียนพ่อกับแม่ไม่ได้ไปด้วยนะ
Yes
จะร้องไห้หรือเปล่า
จะไม่รู้ใช่ครับ
เออจริงหรือเปล่า
จริงสิ
แน่ใจเหรอฮะ
Yes
อยู่บ้านตั้งแต่ แรกเกิดยันสามขวบเลยเนี่ยฮะ ช่วงโควิดก็ไม่ค่อยได้ไปไหน อยู่แต่บ้านเนาะ นะ
Yes.
อยู่บ้านมาปีกว่าแล้วเนาะ
Yes.
อยู่บ้านมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะนะ
ทาดา
หนูอายุสามขวบอยู่บ้านมาครึ่งปีปีครึ่งครึ่งชีวิตพอดี
อันนี้เป็นตัวนี้แคนกันคนไทย นี่ก็คือทีนี้ นี่อันนี้ต้องอะไร
โอ้
นี่เป็นตัวอะไร
ครึ่งชีวิต
นี่เป็น
อยู่บ้าน
น้ำมัน นี่เป็น
เกิดมาช่วงโควิดก็อย่างเงี้ยเนาะ
ตัว ตัวอะไรอ่ะ
หืม
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรฮะตัวอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลาจู
อืม
ปลาจู
รู้จุดอือเออเออ
วิ่งวิ่ง
อืม อ้าวเอาเต้นเอาเต้น มันทำอะไรได้บ้างน่ะหืม หืมยิงยิงเลเซอร์เหรอ หืม เอาไปยิงเลเซอร์เหรอ
ไม่ยิงสิเราเอาไว้ส่งอ่ะเอาไว้ส่ง
ยิงเลเซอร์สิ เอาไว้ยิงเลเซอร์สิ ใช่ไหม
ฉันไม่ตัวนี้ ฉันไม่ตัวอ่ะ This is It's good watch.
อืม
It's it's good.
อืม
ตัวอะไรน่ะ
อืม
ตัวอะไรอ่ะ
เนอะ
ตัวอะไรอ่ะ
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 ตัวอะไรเอ้า
ตัวที่กูที่
อ้าวส่องไปทางนู้นสิไปส่องไปทางนี้เราเอ้า นู่นนู่นยิงขึ้นฟ้านู่น ยิงขึ้นฟ้าเลย ไหนไหนเอาเอาไฟลิบหลีหน่อยสิไฟลิบหลี โชะ โชะอ่า เป็นไงอย่างนี้เท่กว่าไหม เท่กว่าเยอะเลยแบบนี้ นะไฟสวยไหมไฟสวยไหม อืม ร้อน นิดหนึ่ง อ่ะส่องหน้าไว้ส่องหน้าไป ยิงขึ้นฟ้าเอา อืม
วู
บู
้
โอ้โห โอ้โห เท่จังเลย นะเท่ไหม ชอบไหม ชอบไหมครับ หืม ชอบไม่ชอบ
ชอบสิ
ชอบใช่ไหม
ชอบ
เอาไปโรงเรียนด้วยดีไหม
ทีซีมันปิดแล้วก็ส่งมา
หืม อืม
Yes
ใช่
นี่ครูก็ปิด
อืม
นี่ครูก็รักษาด้วย
ไหนลองส่องหน้าหน่อยสิ ลองส่องหน้าดิแล้วสว่างขึ้นไหม นี่ส่องหน้าอย่างนี้ นี่ส่องหน้าส่องหน้าว้าว ว้าว เออ เออ ส่องแล้วสวยขึ้นนะเนี่ยนะกระจกเนี่ยนะ มันมีไฟด้วยเนาะ
ส่งตัวนี้แค่
กระจกติดไฟได้
ตัวอะไรอ่ะ
เออตัวอะไรอ่ะ
ชอบวิชอบวิ
พอยัง
ค่ะ
จบคลิปแล้วดีไหม เอาหล่นเลย เอา เนี่ย ถ้าไปหล่นที่พื้นนี่แตกเลยนะ
Yes.
ห้ามให้หล่นที่พื้นนะ
Yes.
ไม่ต้องเอาฐานไปดีกว่า เอาฐานไปเดี๋ยวหล่น ไม่ต้องเอาไปหรอก อ่ะลาท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายก่อนแล้ว
Bye bye.
บ๊ายบายอย่างนี้ทำมืออย่างนี้บ๊ายบาย